อันนี้นะอันนี้ผมกระโดดอยู่หน้ากระจกนะครับ เห็นไหม อันนี้กระจกกระโดดแรงมากเลยนะครับ วิ่งแรงขึ้นอีกนะครับผม สังเกตไหมทุกคน อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบการสั่นให้ดูเลยนะครับ ว่าจริงๆผมทดสอบแบบโหดมากเลยนะทุกคนเห็นปะเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือทดสอบแบบชัดๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ยดูเห็นปะ ประมาณนี้ทุกคน นะ เดี๋ยวใครอยากได้กล้องตัวนี้นะทุกคน ผมแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองให้ ซึ่งจะเป็นร้านค้าทางการแบบ Official นะทุกคนนะ โอ้โห โคตรชอบเลยดูดิกันสั่นอย่างเด็ดเลยอะ เห็นปะ สวยมาก เหมาะมากสำหรับคนที่แบบต้องการพากล้องเนี่ยไปเที่ยว ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราถ่ายนะ แล้ว มันมีกริบตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากริบจับนะครับ กริบจับตัวนี้ทุกคน มันสามารถทำให้เราเนี่ยใช้กล้องตัวนี้ ถ้าเราใส่กริบจับนะ ถ่ายต่อเนื่อง ได้ 7 ชั่วโมง แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเราสามารถถอดออกมาได้ ทุกคนลองดูก่อน เห็นไหมทุกคนเนี่ย ถอดออกมาจากกริบจับแบบนี้ได้ เห็นไหม แล้วก็ตัวกริบจับอ่ะ ผมจะให้ดู เห็นไหม มันดูภาพแบบไร้สาย เห็นป่ะทุกคน เนี่ยมันดูภาพแบบไร้สายอยู่เห็นไหมกริบจับอยู่ตรงนี้ไง เห็นไหมฮะ อันนี้คือโคตร work เลย ทำงานแยกกันได้ ลั่นชัตเตอร์แบบไร้สายได้ โคตรเด็ดเลยครับทุกคน ทุกคนครับ อันนี้เป็นภาพและเสียงที่ได้จากกล้อง SJCAM C400 นะครับ ความละเอียดที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะทุกคนนะก็คือ 4K 30 fps นะทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับว่าผมกำลังถ่ายไปที่วิวเมืองและภาพเนี่ยก็จะกว้างมากๆเลยนะครับ เลนที่กล้องตัวนี้ให้มานะครับก็คือเลน wide angle นะครับหรือว่าเป็นเลนมุมกว้างมากๆนั่นเองครับผม ทุกคนลองดูนะกันสั่นทำงานได้ดีมากๆเลย ทั้งๆที่ผมเนี่ยกำลังเดินถือแล้วก็ถ่ายอยู่ด้วยซ้ำเลยนะทุกคนนะ ตัวกล้องตัวนี้นะครับสามารถที่จะสลับให้กลายเป็นหน้าจอเซลฟี่ได้นะครับผม เนี่ยทุกคนตอนนี้เป็นหน้าจอเซลฟี่นะครับแล้วผมเนี่ยสามารถที่จะมองตัวเองนะผ่านหน้าจอด้านหน้าตัวนี้ได้เลยซึ่งโคตรสะดวกแล้วฟังก์ชันนี้นะทุกคนนะให้มากับกล้องราคาไม่ถึง 10,000 บาททุกคนลองคิดดูนะแล้วกันสั่นระดับนี้ความคมชัดได้ถึงระดับนี้เลยนะทุกคนดูดิเห็นปะ เนี่ยแล้วก็สามารถเอาลงน้ำได้ด้วยนะทุกคนมันมี housing สำหรับกันน้ำให้เราเอาลงน้ำได้นะครับพาไปใส่นะครับซื้ออุปกรณ์เสริมติดหน้าอกแล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไบค์นะครับหรือว่าจักรยานเสือภูเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะครับ work มากๆเลยตัวนี้เป็นแบรนด์ใหญ่เลยนะ SJCAM เนี่ยทุกคนเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับแล้วก็คุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะโคตรดีเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงนะผม อ่ะโอเคนะเดี๋ยวใครอยากได้ตัวนี้นะทุกคนนะพร้อมกล้องเลยนะครับ กดตะกร้าเหลืองซ้ายมือได้เลยทุกคนสินค้าแท้ตรงปก ต้องคลิปนี้เลยทุกคนนะ สุดยอดเลยครับดูดิ โอ้โหชอบมากเลย ดูความกันสั่นของมันดิ สุดยอดเลยครับ